สวัสดีครับ มาแล้วครับกางเกงทำงานเกาหลีนะครับเป็นสไตล์แบบเกาหลีนะครับ เป็นกางเกงสีดำนะครับ เน้นสีดำสีกรมใส่แบบทำงานครับ อันนี้เหมาะกับตลาด ราชการเหมาะตลาดออฟฟิศนะครับ ใครขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ เป็นงานที่เราคัดแต่หัวผ้านะครับ อันนี้หัวผ้า เรารีดให้เรียบร้อยนะครับ รีดให้เรียบร้อย แล้วก็ยิงป้ายให้เรียบร้อยนะครับ สินค้านี้ก็เอาไปขายได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับกางเกงทำงานเกาหลีนะครับ ก็สไตล์อย่างเงี้ยครับ สีดำๆนะครับ เน้นใส่ทำงานนะครับ สีดำสีกรม สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าไม่มีตำหนิเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ รีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้สวยงามนะครับยิงป้าย สินค้าก็พร้อมขายได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเลย เน้นแบบสไตล์ทำงานนะครับ สไตล์ทำงานเป็นตะขอเกี่ยวนะครับตะขอเกี่ยว เหมาะกับกลุ่มตลาดออฟฟิศนะครับออฟฟิศกลุ่มราชการอย่างนี้จะขายดีนะครับ สีดำสีกรมสีเทาปนๆกันไปนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างสัก 20-30 ตัวนะครับ นี่คือตัวอย่างที่เรา จะส่งให้ลูกค้านะครับสินค้าตัวนี้เราก็ขายเองด้วยนะครับ สินค้าตัวนี้เราขายเองเราจะขายตามตลาดออฟฟิศตามตลาด ราชการจะขายดีมากครับอย่างนี้ เห็นพวกโทนสีดำนะครับ โทนสีดำสีกรมสีเทา สินค้า ที่ขายตามออฟฟิศตามราชการขายดีมากนะครับ ใครขายแนวๆในอยู่ก็จัดได้เลยนะครับ นี่จะเป็น สไตล์ทำงานนะครับ เป็นผ้าเกาหลีนะครับ ไม่มีสินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าไม่มีตำหนิ คัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลย ก็คลาสไซส์กันนะครับ มี S มี M มี L XL ประมาณนี้นะครับ ไซส์คนไทยนะครับ มาดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่ง โอ้สีกรมสวย ผ้านี้ใหม่มากครับผ้านี้เหมือนใหม่นะครับ นี่คือหัวผ้านี่คือเกรด A นะครับ นี่คือหัวผ้า โอ้นี่สีครีม สีครีมก็สวย สีกรม สวยทุกตัวนะครับ สินค้าทางร้านคัดมาเรียบร้อย คัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ สีน้ำตาล ทรงแบบทำงานแบบแฟชั่นนะครับเป็นแบบแฟชั่นมัน ตามสาวออฟฟิศเขาชอบใส่กันนะครับ สวย สไตล์แบบเรียบๆนะฮะ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้าคัดมาเรียบร้อยรีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้สวยงามนะครับ เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ เป็นลายแล้วก็มีนะครับปนๆกันไปนะครับ เน้นไซส์ S M L ประมาณนี้นะครับS M L XL ไซส์คนไทยนะครับ สวยทุกตัวนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สวยทุกตัว โอเค สินค้าก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ